ค่ะ ติ่งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ่งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ การมาร์กหน้าพอกหน้าจะช่วยทำความสะอาดผิว และยังช่วยบำรุงผิวไปในคราวเดียวกันนะคะ และยังช่วยฟื้นฟูผิวที่เหนื่อยล้าได้ดีมากๆค่ะ คลิปนี้ติ่งมาแชร์สูตรการมาร์กหน้าจากสมุนไพรไทยๆอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นใบชะพลูค่ะ ใบชะพลูนะคะ มีสารอาหารที่สำคัญต่อร่างกายของเราอย่างมากค่ะ แล้วก็ยังมีแคลเซียมวิตามิน A ที่สูง และยังมีฟอสฟอรัสเหล็ก แล้วก็ใยอาหารนะคะ แล้วก็ยังมีสารคลอโรฟิลล์ด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง เมื่อเรานำมาพอกหน้าแล้วจะทำให้ผิวหน้าของเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นได้อีกด้วยค่ะ สูตรนี้ก็จะมีใบชะพลูนะคะ ที่เรานำไปคั้นเอาแต่น้ำค่ะนำไปขูดคั้นใช้น้ำประมาณ 1-2 ช้อนชานะคะ แล้วก็มีผงกาแฟค่ะ ใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เจลว่านหางจระเข้ค่ะ ผงกาแฟนะคะ มีคาเฟอีนที่ช่วยยับยั้งการอักเสบของสิว ลดรอยแดง แล้วก็ยังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ช่วยทำให้ผิวเด้ง ช่วยผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัยค่ะ แล้วก็ยังเป็นแหล่งต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อผิวหน้าของเรานะคะ เจลว่านหางจระเข้ค่ะ อุดมไปด้วยวิตามิน แล้วก็ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น ผิวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ว่านหางจระเข้1ช้อนชาค่ะ ผงกาแฟนะคะ ใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ1ช้อนชาเหมือนกันค่ะ น้ำใบชะพลูนะคะ1ช้อนชาเหมือนกันค่ะ อัตราส่วนอย่างละ1ช้อนชานะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้สูตรมาร์กหน้าจากสมุนไพรไทยคือใบชะพลูนะคะ นี่ค่ะ สูตรนี้มาร์กทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีแล้วล้างออกนะคะ เดี๋ยวเราไปมาร์กหน้ากันเลยค่ะ สูตรนี้นะคะมาร์กประจำแล้วก็สม่ำเสมอจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสขึ้นลดริ้วรอยก่อนวัยและยังทำให้ผิวหน้าของเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นเปล่งปลั่งขึ้นค่ะไปผิวพรรณให้สวยใสทำเองได้ง่ายๆที่บ้านกันค่ะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามติ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ